Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News อ่านเส้นทางสืบทอดอำนาจคสช.ผ่านกระบวนท่ากปปส.สกลธี ภัททิยกุล การยื่นใบลาออกจากพรรคพลังประชารัฐ จากรองผู้ว่ากรุงเทพมหานครของนายสกลธี ภัททิยกุล เป็นจังหวะก้าวบ่งชี้ทิศทางการเมืองในเดือนพฤษภาคม ตระหนักว่าการสมัครชิงผู้ว่ากรุงเทพในบทอิสระของนายสกลธีนั้นดำเนินไปอย่างอิสระจริงหรือไม่ ในเมื่อรากฐานแท้จริงของนายสกลธีคือสสพรรคประชาธิปัตย์ทั้งเป็นสสกรุงเทพมหานครที่มีส่วนร่วมในการชัตดาวน์กรุงเทพร่วมกับกปปส.อย่างแนบแน่น การเข้าไปเป็นผู้ร่วมก่อตั้งและกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐเช่นเดียวกับนายณัฐพลทีพสุวรรณ นายพุทธิพงษ์ปุณกัน และรางวัลที่ได้รับคือตำแหน่งรองผู้ว่ากรุงเทพมหานครก่อนจะออกจากพรรคพลังประชารัฐก่อนออกจากรองผู้ว่ากรุงเทพก็เดินทางเข้าพบพลเอกประยุทธ์เหมือนกับก่อนได้รับตำแหน่งรองผู้ว่ากรุงเทพมาแล้ว สถานะของสกลธี ภัททิยกุลในการลงสู่สนามผู้ว่ากรุงเทพจึงมีเครือข่ายและสายสัมพันธ์ทางการเมืองอย่างยิ่งหากติดตามการเคลื่อนไหวนายสกลธีในโลกโซเชียลมีเดียจะตระหนักในสายสัมพันธ์กับพลเอกประยุทธ์ถึงขั้นสามารถดำรงอยู่ในจุดที่เป็นตัวแทนขณะที่มองจากสายสัมพันธ์ของบิดาพลเอกวินัย ภัททิยกุลเคยเป็นเลขาธิการคณะรักษาความมั่นคงแห่งชาติไม่เพียงสะท้อนให้เห็นความต่อเนื่องระหว่างรัฐประหารเดือนกันยายน 49 กับพฤษภาคม 57ความเชื่อมั่นของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาที่มีต่อพลเอกวิชัย ภัททิยกุลมากแค่ไหนย่อมส่งแรงสะเทือนไปยังนายสกลธี ภัททิยกุลมากเท่านั้น สังคมจึงไม่กังขาว่าการปรากฏตัวของนายสกลธีในฐานะผู้ชิงตำแหน่งผู้ว่ากรุงเทพเป็นการปรากฏตัวในสถานะของการเป็นผู้แทนทางการเมืองของฝ่ายไหนแต่นี่คือแคนดิเดตที่จะต่อสู้กับนายชัชชาติสิทธิพันธ์โดยตรงความเป็นอิสระของนายสกลธีดำรงอยู่ไม่ต่างจากความเป็นอิสระของชัชชาติสิทธิพันธ์การชิงอำนาจจากรัฐประหารกันยายน 49 จึงดำเนินต่อไป การออกโรงมาให้กำลังใจนายสกลธีของสุเทพเทือกสุบรรณมีความหมายลึกซึ้งทางการเมืองเป็นการส่งสัญญาณไปยังมวลมหาประชาชนเพราะกำลังใจจากนายสุเทพไม่ได้ดำเนินไปในลักษณะสะท้อนผู้นำด้านจิตวิญญาณจากพรรครวมพลังประชาชาติไทยแต่มาจากกปปส.
นี่คือการผนึกพลังแข็งแกร่งโดยมีรากฐานจากการที่นายสุเทพอยู่ในฐานะเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์มากด้วยบารมีเป็นสะพานเชื่อมอย่างมีนัยสำคัญเมื่อสกลธีคือสสของประชาธิปัตย์ในพื้นที่กรุงเทพเป็นฐานสำคัญของการเคลื่อนไหวในนามมวลมหาประชาชนอย่าได้แปลกใจถ้าสุเทพจะเน้นบทบาทที่นายสกลธีและคณะมีต่อมาตรการปิดกรุงเทพมหานครในเดือนมกราคม 57 นี่คือฐานที่สร้างความมั่นใจให้กับการรัฐประหาร 57 หากไม่ใช่เพราะบทบาทในสถานะกปปส.นายสกลธีและคณะอันได้แก่นายณัฐพลทีพสุวรรณ พุทธิพงษ์ปุณกันคงไม่ได้รับการปูนบำเหน็จหลังการรัฐประหารทั้งยังเป็นแกนหลักสำคัญในการก่อตั้งและขับเคลื่อนในพรรคพลังประชารัฐ บทบาทที่ว่านั้นคือบทบาทในการชัตดาวน์กรุงเทพที่สามารถทำได้เพราะนายสกลธีและนายณัฐพลนายพุทธิพงษ์ล้วนเติบใหญ่ในพื้นที่กรุงเทพการเสนอตัวเข้าชิงตำแหน่งเพื่อเป็นผู้ว่ากรุงเทพจึงสัมพันธ์กับกระบวนการชัตดาวน์ก่อนรัฐประหารเดือนพฤษภาคม 57 ต้องยอมรับว่าการตัดสินใจของสกลธีหลังอยู่ในตำแหน่งรองผู้ว่าสอดรับกับสัญญาณที่ส่งมาจากนายสุเทพเฉพาะหน้าคือสัญญาณต่อสายถึงมวลมหาประชาชนย้อนความทรงจำแปรพลังที่เคยชัตดาวน์กรุงเทพมกรา57เป็นคะแนนเสียงในเดือนพฤษภาคม 65 สร้างความมั่นคงให้กับพลเอกประยุทธ์ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ